คนที่รักการดูแลสุขภาพของใบหน้าอย่างเป็นธรรมชาติ และรับรองเลยนะคะว่าหลังจากทาแค่หนึ่งคืนเท่านั้นเองค่ะ คุณจะรู้สึกได้เลยว่าพอตื่นมาเนี่ยหน้าจะชุ่มน้ำแล้วก็จะมีความมันวาวเล็กๆอะค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่สกัดมาจากสารธรรมชาติจริง ๆ เลย ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือไม่มีสารประหลอด ไม่มีสารตกค้างอย่างแน่นอน ตอบโจทย์ได้เลยนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาอย่างพี่ป๊อปนะคะ ก็ขอแนะนำเลยนะคะ สุขสกรีนค่ะ
ครั้งแรกในประเทศไทยที่รวบรวมคัดสรรเอาสมุนไพรไทยหายาก ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีหน้าตึงมาไว้ในครีมกระปุกนี้ ที่มากกว่า สิบ กว่าชนิด เกรดพรีเมียม สกัดเอาแต่ของดีๆ ไม่มีสารเคมี สวยด้วยธรรมชาติ ให้ความสัมผัสที่เย็นที่ล็อกผิวหน้าทำให้หน้าสด สวยเด้งผุดพอง เหมือนเด็กสาว และซึมซาบไวไม่เหนียวเหนอะหนะโบท็อกซ์ชนิดทา แค่ทาหน้าก็ตึง ยกกระชับ ลดรอยยับ รอยเหี่ยวรอยย่น หน้ากระชับ